Lately nothing goes in my direction. Lately nothing's coming my way. Keep drowning every bit of my devotion, sinking deeper every day. And lately I am missing my reflection.
คุณตากำลังทำห่อหมกนะคะ
นี่น้ำพริกแกงแล้วก็
อืม แล้วก็
กะทิ
กะทิกับน้ำพริก เอ้ย กับพริกแกงฮะ
ก็ไข่
อ๋อ ใส่ไข่ด้วยนะคะ
นี่แบบไม่เผ็ด
คือปริมาณกะเอาเองนะคะ ไม่มีปริมาณ ไม่ได้ตวง ไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลย อ๋อ เนี่ยค่ะ ก็คือเอามาใส่ในผัก แล้วก็นี่มีกุ้งสับกับปลานะคะ เท่านี้ก็อบได้เลยอ่ะ ใส่ไข่ลงไปด้วยหนึ่งฟองนะคะ เท่านี้ก็เป็นห่อหมกแล้ว
ใส่ไข่เนื้อเนื้อสัตว์ที่เราจะปรุงมีปลา มีไก่
มีปลาแล้วก็กุ้งผสมกันนะคะ
อ่า
คือเราไม่มีใบตองมาห่อ ไม่มีอะไรห่อนะคะ ก็ใส่ในกระทะไปเลย เรียกว่าห่อหมกกระทะแบบง่ายๆนะคะ
And soon enough, I also see the light. Get a little glimpse of my emotions. Mm-hmm. Yeah, I will get it up, work even hard.
รู้สึกว่าขากางเกงเลโอจะเติ่งจริงด้วยนะคะ แต่คิดว่าเอาไปให้เขา เลาะออกได้เพราะว่าตอนมหนึ่งอะค่ะ เขาพับขึ้นให้ เขามาวัดแล้วเขาก็แบบเย็บเก็บขึ้นให้ เพราะเราต้องใส่สามปีนะคะตัวนี้
Could ever do about it. Nothing we could ever do but let it flow. The river always ends up in the ocean. Nothing we could ever do about it, no. Nothing we could ever do but let it flow, let it flow.
บ๊ายบายกันนะ
The river always ends up in
อะไรคะ น้องทั้งสอง น้องคานกับลูมี่ มี อุ้ย อุ้ย อะไรลูก กางเกงเลโอนะคะ ลองมาจับดูแล้ว คือแบบเนี่ยเขาพับมาถึงตรงเส้นเนี้ยเลยอะค่ะ มีที่แบบยังเหลือถึงตรงนี้เลยแปลว่าก็เนี่ยค่ะ
เราทำไม่หลังมากเกินไป
เดี๋ยวเอาไปให้เขาเย็บออกเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
โอ้ยเยอะนะ โอ้ยเยอะเลย
เหลือเยอะมาก ก็คือ โอ้โห เอาออกกี่เซนละเนี่ย ให้มันเพิ่มขึ้นมากี่เซนดีละลูก เช้าเช้าก็จะโดนแบบอึนๆนะคะ เหมือนไม่ตื่น จัสมิน หนูไปคลอเคลียร์พี่เขากางเกงพี่เขาเปื้อนขนหนูหมดเลยอืมอืมคนนั้นอีกคนนึงกุชชี่กุชชี่ก็มาเหรอคะลูกอืมกุชชี่
Lately nothing goes in my direction. Lately nothing's coming my way. Keep drowning every bit of
พอ เลโอไปโรงเรียนเสร็จนะคะ ก็ได้เวลาให้อาหารน้องหมา แล้วก็น้องหมาออกมาเล่นข้างนอกกันค่ะนี่อะไรคะเนี่ยนอนกันแบบอื้อหือเรียงยาวบนเปียโนอุ้ยนี่คือแมลงปอที่น่าจะเป็นเหยื่อที่แม่เขาเอามาให้ลูกนะคะ แล้วอุนจินกเยอะมากค่ะ ขนาดเมื่อวานป้าป่าเพิ่งล้างไปนะคะเนี่ย วันหนึ่งเด็กๆเขาอุนจิกันเยอะมากเลย แล้วดูหน้าเด็กๆ โอ้ย อุ๊ยอุ๊ยคุณแม่มา โอ้โหมาถึงก็กินกินกินกันใหญ่เลย โอ้วันนี้ป้าป่ามีนัดไปหาหมอจิตแพทย์นะคะ เดี๋ยวบีไปด้วยค่ะ ก่อนอื่นก็จะแวะไปที่ทำการเมืองก่อนนะคะ มีธุระไปรับใบ My Number Card ค่ะ หรือใบเหมือนแบบบัตรประจำตัวประชาชนเมืองไทยนะคะ มาถึงที่ทำการเมืองของเราแล้วนะคะ เป็นเมืองเล็กๆ เอ่อ ที่ทำการก็จะเล็กๆไปด้วย ก็น่าจะเป็นตรงนี้นะคะ ก็ได้ My Number Card มาเรียบร้อยนะคะ คือปกติค่ะที่ญี่ปุ่นเขาจะไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนเหมือนที่เมืองไทยนะคะ จะใช้แบบใบขับขี่หรือไม่ก็ใบประกันสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยแทนเวลาที่เขาแบบขอใบยื่นว่าเป็นตัวตนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเขาก็เริ่มมีให้คนแบบไปใช้ My Number Card คือต้องไปแบบถ่ายรูปไปอะไรเหมือนบัตรประจำตัวประชาชนประเทศไทยอย่างนั้นเลยค่ะ ก็แบบรณรงค์ให้คนไปใช้กันมากนะคะ แล้วเนี่ยคือบีก็เพิ่งจะแบบอ่ะทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้ไม่ได้ใช้มาตลอดจนแบบคนอื่นเขามีกันไปหมดแล้วนะคะ ก็เพิ่งจะมีกับเขา เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นใบที่แบบเอาพูดตรงๆว่าไม่ได้ใช้เลยอะเพราะที่ผ่านมาคือใช้ใบขับขี่อย่างเดียวเลยนะคะ แต่ก็คือแบบมันจะสามารถใช้แทนใบประกันสุขภาพได้ค่ะ เวลาไปหาหมอไปอะไรอย่างงี้ก็สามารถใช้ใบใบ My Number Card อะไรนี้แทนได้เลยนะคะ ก็จะอาจจะสะดวกตรงนี้ค่ะ แล้วก็เวลายื่นภาษีออนไลน์อะค่ะ ก็จะต้องใช้ใบ Number Card นี้นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว เพราะว่าเราทำเป็นบริษัทแล้วก็มีนักบัญชีทำให้หมดแล้ว ก็เลยแบบ เอ๊ะ เราจะเอามาใช้ทำอะไร แต่ก็อ่ะมีเผื่อไว้ก่อนเลยประมาณนี้ค่ะ ของป้าป่านี่ยังไม่มีเลยนะคะป้าป่ายังไม่ไปทำเลยค่ะ คือจริงๆก่อนหน้านี้เขาแบบรณรงค์ให้คนไปทำใช่ไหมคะ ประมาณว่าแบบเอามีแคมเปญนะ ถ้าคุณมาทำในช่วงเนี้ยจะได้เงินแบบว่าเรียกว่าไม่ได้ได้เป็นเงินสดนะคะ เหมือนกับว่าได้ได้เป็นแบบเงินเอาไปใช้สำหรับใช้จ่ายอะไรต่างๆได้ ซึ่งช่วงนั้นเราก็ได้ข่าวมาบ้าง แต่ก็แบบไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจก็เลย พอไปทำตอนนี้ อ้าว ไม่เห็นได้อะไรเลย อ๋อ มันหมดเขตไปนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เรากำลังเดินทางไปบ้านสวนนะคะ ไปดูว่าแบบเออเขาซ่อมอะไรไปถึงไหนแล้วอะค่ะ จุดสังเกตซอยเข้าบ้านนะคะ ถึงบาโลนะคะซูเปอร์บาโลก็เลี้ยวเข้าไปได้เลยนะคะ ไปอีกประมาณกิโลนิดๆก็ถึงบ้านค่ะ ตรงนี้คือโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็นี่ป้ายรถเมล์ค่ะ อันนั้นก็เป็นรถเมล์นะคะ เรียกว่ารถบัสแล้วกันค่ะ รถบัสเขาก็เข้าไปถึงใกล้ๆแถวบ้านเราเลยนะคะ ใครที่ไม่มีรถก็สามารถนั่งรถบัสไปได้ทุกที่ค่ะ เมืองกิฟุนี่คือดีหน่อยนะคะ ที่ว่ามีรถบัสแบบหลายสายมาก มาถึงบ้านสวนแล้วค่ะ แล้วนี่ค่ะ ช่างอยู่ด้วยนะคะ โอเค อุ๊ย อ๋อ พื้นมาแล้วค่ะ พื้นตาตามิ อ๋อ ห้องชั้นล่างสุดนะคะ ก็ใส่เสื่อตาตามิเรียบร้อยค่ะ มองไปก็กลายเป็นห้องแบบสวยไปเลยค่ะ น่ารัก อุ้ย ก็เหลือแค่ทำความสะอาดตรงพื้นตรงนี้นะคะ เท่านี้ก็ใช้งานได้แล้วค่ะ แล้วก็ส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ ก็เกือบเสร็จหมดละ เหลือตรงพื้นนะคะ พื้นตรงนี้จะที่มันเป็นสีแบบสีจืดๆไปนะคะ เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเขามาขัดให้ใหม่นะคะ ก็จะสวยเลยค่ะ และห้องตาตามินี่ค่ะ เสื่อตาตามิของเราทำใหม่หมดเลยนะคะ กลายเป็นแบบโอ้โห สวยไปเลยค่ะทีนี้ นี่ยังไม่ได้ติดไฟนะคะ เดี๋ยวไปซื้อไฟมาติดก่อน เสื่อดีมันก็ดีไปหมดเลยนะคะ ห้องนี้คือเราไม่ได้ทำอะไรนะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นห้องเก็บของ ตรงผนังก็เลยจะแบบแค่ทำความสะอาดอย่างเดียวค่ะ คือจริงๆพื้นมันก็มีความแบบยุบๆหน่อย แต่ว่าในแง่ของการใช้ชีวิตมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมาก ก็คือใช้ได้ค่ะ โอเค งามงาม ก็คือแบบเรียกว่ากลายเป็นบ้านใหม่ไปเลยอะค่ะ ก็มาดูตรงห้องครัวนะคะ จากตรงนี้ที่เป็นประตูห้องอาบน้ำเราก็เอาออกเลยให้มันกลายเป็นผนังไปเลยค่ะ ก็เหลือมุมนั้นนะคะกำลังซ่อมอยู่ยังไม่เสร็จนะคะ ห้องครัวนี้ก็ไม่ทำอะไรมาก ทำความสะอาดอย่างเดียวค่ะ ทีนี้ก็จะเหลือแก๊ส เพราะว่าเออเดี๋ยวรอให้เสร็จทุกอย่างแล้วก็เดี๋ยวช่างแก๊สถึงจะมาทำอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็มาที่ห้องน้ำนะคะ นี่จากที่ไม่มีไม่มีเอ่อตัวกำแพงใช่ไหมคะ ก็ทำกำแพงแล้วก็ทำพื้นเรียบร้อยค่ะ พื้นแบบอ่าสบายๆ แล้วทีนี้ก็ตรงนี้วางเครื่องซักผ้านะคะ ข้างในก็โอเคปิดผนังแล้ว แล้วก็นี่มีประตูประตูงามมาก ค่อยดูเป็นห้องน้ำหน่อย แล้วก็เหลือทำพื้นนะคะ กับตรงเนี้ย อันนี้เดี๋ยวเป็นส่วนของ เอ่อ ช่างแก๊สนะ อันนี้ค่อยว่ากันอีกทีนึงคนละส่วน อันนี้ก็คือขึ้นมาชั้นสองนะคะ เป็นห้องนอนห้องแรกค่ะ นี่ทำเสร็จหมดแล้วพื้นงามมาก แล้วก็สีเข้ากับพื้นมาก สีเขียว ในส่วนของประตูนะคะ ก็เปลี่ยนใหม่หมดเป็นแบบขาว โอ้โห คราวนี้ห้องนี้คือจำภาพเดิมไม่ได้เลยค่ะว่าเละยังไง เพดานก็ขาวสวยนะคะ เหลือติดไฟ เสร็จสมบูรณ์ค่ะ ห้องญี่ปุ่น มากันอีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นห้องใหญ่ค่ะ ก็ใส่เสื่อตาตามิเรียบร้อยนะคะ อันนี้เสื่อเก่าเอาไปปูหน้าใหม่เฉยๆนะคะ แล้วก็นี่สีห้องเข้ากันไหมคะ สีฟ้ากับเขียว ห้องนี้กลายเป็นห้องสวยไปเลย อยากนอนไปเลยอะค่ะ งามมาก เหลือทำความสะอาดหน่อยก็สวยแล้วนะคะที่นี่ก็เป็นยังไงบ้างคะ ไปชมบ้านที่แบบเริ่มใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็แบบดูดีขึ้นเยอะมากเลย รู้สึกแบบ อุ๊ย ชอบ ชอบเองนะคะ รู้สึกบ้านนี้กลายเป็นบ้านที่แบบน่าอยู่ขึ้นมาเลยอะค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จสมบูรณ์นะคะ คาดว่าน่าจะออกมาดีทีเดียว ทีนี้ประมาณเดือนหน้านะคะ เขาก็จะเริ่มไปทำหลังที่สามแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องกลับไปคิดก่อนว่าจะเอาสีอะไรยังไงบ้างนะคะ เขาบอกว่าเนี่ยเริ่มบอกว่าได้แล้วนะจะไปสั่งแล้ว เร็วมากเลยอะค่ะ เขาบอกประมาณพรุ่งนี้มะรืนก็น่าจะเสร็จทั้งหมดแล้วนะคะ เป็นคนที่ทำงานเร็วพอสมควรเลยค่ะ แล้วก็แบบช่วยเราประหยัดทุกทางมาก ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะที่เจอช่างคนนี้ แล้วก็นี่ไปหาจิตแพทย์กันต่อนะคะ วันนี้มาจอดไกลนิดนึงนะคะ และเนี่ยค่ะ เหมือนแต่ก่อนอะเราเคยผ่านตรงนี้เราคิดว่า เอ้ย บ้านหลังไหนเขาจะขายไหมนะ เพราะว่าตรงเนี้ยแบบ โอ้โห location ดีสุดๆอะค่ะ มองไปตรงนู้นเซยูนี่คือซูเปอร์นะคะ แล้วก็มองไปตรงนี้ค่ะ สถานีรถไฟค่ะ นี่ไม่รู้เขาขายบ้านตรงนี้เท่าไหร่นะคะ ก็มีบริษัทมาซื้อแล้วก็แบบ เอ่อ ทุบทิ้งค่ะ สร้างใหม่ เพราะว่าที่มันดีมาก จะทุบทิ้งสร้างใหม่ก็ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือที่เล็กมากนะคะ จอดรถได้สองคัน แล้วก็บ้านก็แบบนิดนึง แต่ก็ขายได้ชัวร์ๆอยู่แล้วแถวเนี้ย เนี่ยอยากได้บ้านข้างๆเลย แต่ก็แถวนี้คือเขาไม่ได้ราคาไม่กี่ล้านเยนนะคะ ราคาน่าจะสิบล้านเยน ขึ้นน่ะ เพราะว่าเอ่อที่ดินแพง คือกำลังสร้างอยู่นี่เขาก็เขียนป้ายขายเลยนะคะ อันนี้คือที่เขาจะขาย เริ่มขายตั้งแต่ยังเพิ่งเริ่มสร้างเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเราจะไปหาว่าเขาขายอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะ คือตรงถนนเส้นเนี้ยค่ะ มีพวกอพาร์ตเมนต์หรืออะไรเยอะมาก เพราะว่าแถวเนี้ยดี ร้านค้าเยอะ นี่ค่ะ มิซาวะคลินิกนะคะ มิซาวะโกโกโรคลินิก ที่เกี่ยวกับด้านจิตใจจิตแพทย์นะคะ หาหมอได้ยามาเรียบร้อยนะคะ ก็อีกสองอาทิตย์มาใหม่ค่ะ เมื่อกี้นะคะ บ้านที่กำลังสร้างอยู่ค่ะ ก็เข้าไปดูในเน็ตนะคะ ว่าเขาขายเท่าไหร่ คือเป็นรูปแบบยังไม่มีบ้านไม่มีเลยค่ะ มีแค่แบบว่าแปลนบ้านเป็นแบบนี้นะ ราคา สามสิบหก ล้านเยนค่ะ ก็แพงจริงนะคะ บ้านเล็กมาก ก็อย่างที่บอกว่าแบบเออ location มันดีอะค่ะ ก็ราคาประมาณนี้นะคะ แสดงว่าที่ดินตรงนั้นค่อนข้างแพงเลยค่ะ บ้านเล็กมาก เราก็มาอัปเดตอาการป๊าป่านะคะ ก็คือดีขึ้นมาก นอนหลับไม่มีปวดหัวแล้ว แล้วก็แค่ว่าแบบอาจจะแบบยังกลัวๆที่จะออกไปข้างนอกอยู่นะคะ คือยังยังไม่ค่อยกล้าคุยกับใคร อย่างวันนี้เจอช่างอะก็แบบคุยกับช่างไม่ค่อยได้ค่ะ คือเรียกว่าไม่ไม่ไม่รู้จะ คือมันเหมือนกับตื่นเต้นเวลาคุยกับคนอื่นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็โอเคถือว่าดีขึ้นมากค่อยๆปรับกันไปค่ะ อีกนิดนึงนะคะ น่าจะแบบ ก็คงจะต้องแบบพาออกไปนอกบ้านบ่อยๆมากขึ้น แล้วก็แบบไม่ให้รอในรถอ่ะ ให้ลงไปด้วย จะได้สร้างความคุ้นเคยกับโลกภายนอกนะคะ
この先踏切です。ご注意ください。
ที่หกโมงเย็นต้องไปรับริคุนะคะ ที่บ้านเพื่อนก็เลยมาแวะอีออนก่อนเพราะยังพอมีเวลาค่ะ มาซื้อของให้ลูกค้านิดนึงนะคะ ซื้อสตาร์บัคไปให้คุณตาก่อนนะคะ คุณตาอยากกินกาแฟค่ะ อันนี้เป็นรสใหม่ช่วงนี้นะคะ รสกล้วยค่ะ และนี่ค่ะ เราก็สั่งมาลองนะคะ เป็นไงไม่รู้ อุ๊ย อันนี้คืออร่อยนะคะเนี่ย น้ำกล้วยปั่นอันนี้อร่อยค่ะ อันนี้ผ่านเลย กินได้ ไม่หวานมากด้วย อืม ซัมมิกิมีหมาสามตัวนะคะ บ้านนี้ นี่เขาทำแบบเป็นล็อกดาวน์ให้หมาวิ่งเล่น นี่มารับลิคุนะคะ อ่ะ ลิคุอยู่นี่ค่ะ ใช่ลิคุไหม อ๋อ ลิคุ ลิคุค่ะ โอเค คือตอนไปนี่ลิคุเขาไปเองนะคะ เขาไปด้วยอันนี้ แล้วพอเราไปรับ หืม ไอ้นกเหรอลูก
But let it flow, let it flow. A river could be rising on the mountains, climbing high enough to see the To light up all the colors of its motion, leave every obstacle behind.
น้องเทเลอร์ เทเลอร์หนูหน้าเหมือนแม่หนูมากเลย เนี่ยหน้าเหมือนแม่หนูสุดๆเลยอะ แล้วก็น้องเทียร่านะคะ เทียร่าก็คือหายปกติมาก อุนจิที่ว่ามีปัญหาก็ไม่มีแล้ว แต่ว่าต้องกินยาเฉยๆ ต้องกินทุกวันนะ หนูคนนั้นใครลูกที่หน้าเหรอ แล้วก็หนุ่มน้อยของเราน้องทีโอ ทีโอหนูมีความหน้าเหมือนพ่อหนูอยู่นะเนี่ยหืม มาทำงานกันต่อนะคะ ช่วงกลางคืนก็คือทำงานต่อไปจนถึงเที่ยงคืนค่ะ แล้วก็ถึงจะขึ้นไปนอนนะคะ ก็แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน่
Let it flow, let it flow. The river always ends up in the